สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้แอดมินบุญธรรมนำโชคแล้วครับ จะมาตามต่อตัวเลขโชคลาภนะครับ กับเซียนใหม่ชัยภูมิเนาะครับเนาะไปเบิ่งแนวทางนำกันเด้อครับเด้อว่าเซียนใหม่ชัยภูมิเพิ่นจะให้แนวทางเด็กตัวใดเนาะครับเนาะในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับไปเบิ่งแนวทางนำกันเด้อครับเด้อสำหรับเลขวิ่งนะครับเลขวิ่งของเซียนใหม่เพิ่นก็เข้าตลอดเด้อครับเด้อ ผู้ใดมีตัวเด็ดตัวดีนะครับ มาจับใส่ได้เลยนะครับเด้อเลขวิ่งของเซียนใหม่ชัยภูมินะครับ เดี๋ยวคอยไปติดตามสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้องนะคะสวัสดีทุกทุกคนนะคะพี่ต้อยค่ะ เดี๋ยวให้พี่ต้อยคนละเล่ม
เอาแม่นๆเหมือนเดิมนะเซียนใหม่เลขวิ่งนะ
<laughs> ได้อยู่แล้วเว้ย
ค่ะเดี๋ยวยังไงเอาแนวทางกับพี่ต้อยอีกนะคะท่านผู้ชม
อันนี้ไม่มีสามกับเจ็ดนะคะเนี่ย
นะครับ
ค่ะ
เน้นสามกับเจ็ด
งวดนี้งวดนี้มี
ค่ะ
โอ้โห
ตัวไหนบ้างพี่
เลขตรงใจด้วย
เอา <laughs> เอาเอาเลขก็ตรงกันด้วย
ครับ มันตรงใจไง
อืม
ค่ะ
อันเลขสามนี่เด็ก สามตัวสามสองตัวพี่เมื่อที่แล้วสองสองตัวมันเข้า หนูก็เคยพูดว่ามัน มันอาจจะมาบนตัวหนึ่งอ่ะมาล่างตัวหนึ่งพี่ใช่ป่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่เห็นป่ะมันมาทั้งบนทั้งล่าง
จำได้อยู่ ครับ
อันนี้ไม่แน่คือกันอาจจะเป็นเจ็ดติด
ครับ
ค่ะ
ก็ไปดูแม่ปฏิทินมันมีสองสี่เจ็ดนะ ในปฏิงวดที่แล้วมันก็สอง
อืม
สองแปดห้ามันเข้าเลขอันนั้นเลขลอตเตอรี่สามตัว
เลขอะไรพี่
สองแปดห้าลอตเตอรี่งวดที่แล้วมันเข้าเลขลอตเตอรี่
ค่ะ
เลขหน้าเหรอครับ
เลขหลังไม่เลขหน้าเนี่ย
อ๋อเลขท้ายเหรอครับ
จ้าเลขสามตัวน่ะ
เลขท้ายสามตัว
จ้า
สองแปดห้า
ใช่ มันเข้า
เอ๊ะอันของสมไส้มันเขาเลขอันนั้นพอได้สองแปดหาได้ของเราเขาอยู่ได้สองแปดหา
เอาเขาได้ชุดเขาได้เลขเขาบอกว่า
ไม่ใช่เลขเลขของเขาน่ะมันเข้าเลขท้ายด้วยนะสองแปดห้าน่ะ
เลข
สองแปดห้า
แมน นี่เลยเล่มไหมว่าเล่มโอ้นี่เด็ก โอ้เลขหน้าได้สองแปดห้านี่ไง งวดนี้แหละ
มัน
นี่ไงของสมชายเนี่ยมันเข้าเลขหน้าสองแปดห้า จดไว้อยู่
สองแปดห้าเลขมันไม่เก้ามันเป็นเลขเก้าของเรามัน เหมือน
งวดที่ผ่านมาอันนี้
คนจะได้หลายนะพี่ว่า
ครับ
ฮะ
เลขวิ่งอ่ะ
เนาะ
ครับ
ใช่ป่ะพี่
ไม่รู้ไม่เห็นมีใครทักมา <laughs> แต่ว่าก็
ก็ให้ถูกอยู่เนาะ
ไม่รู้เขา
ใช่
ค่ะให้ถูกอยู่นะคะท่านผู้ชมเลขวิ่งเนาะพี่ต้อยเนาะงวดที่
ใช่
เลขวิ่งของเซียนใหม่นี่แม่นอยู่นะ
ผ่านมา ค่ะ
คนถามกันทั่วบ้านไง
ใช่ไหม
ครับ
<laughs>
มีคน
อืม
เขาเรียก
ถามไหม
เข้าไปในหมู่บ้านนะครับอืมใช่ครับ
ถามพี่เราหน่ะแล้ว
อ๋อค่ะ
เขาต้องการเลขวิ่งของเซียนใหม่เขาบอกว่าแม่นอยู่นะครับ
ค่ะ
สำหรับเลขที่บัญชีนะครับเห็น เอฟ ซี เขาทักทายมานะครับเขาบอกว่าเลขที่บัญชีผิดอยากจะโอนตังไปให้ใช้อยู่เขาบอก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะต้องถามพ่อ
อยาก ครับ
พี่ต้องมาถามพ่อนะ
เลขบัญชีบัญชี
ถ้าพ่อถ้าไปจาก
มีมีเอฟ
บ่ถือเหรอ
ซี นะครับเพิ่นทักทายมาเพิ่นว่าเพิ่นว่าอยากจะโอนตังค์ให้ใช้อยู่แต่เลขที่บัญชีผิดมันโอนเข้าไม่ได้นะครับ
จ้ะ มัน โอนไม่เข้าก็โทรเบอร์โทรมาหาพ่อก็ได้ของเราเนี่ย
โทร โทรมาหาพ่อถนอมได้เนาะครับเนาะ
จ้ะ
อืมเอาเบอร์โทรนี่ก็ได้
ศูนย์เก้าห้านะครับ ศูนย์เก้าห้า
ห้าหกห้า
ห้าหกห้าหกห้าเจ็ดศูนย์นะครับเป็นเบอร์โทรของพ่อถนอมเด้อครับเด้อผู้ใดโชคดีมีน้ำใจนะครับอ่ามาแบ่งปัน ให้กับทางเซียนเซียนใหม่นะครับหรือว่าพ่อถนอมนะครับก็โอนมาได้เด้อครับเด้อ
แสดงว่าเพิ่นสิมีโชคล่ะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นจึงจะขอเลขที่บัญชีนะคะ
เลขที่บัญชี ครับ
ต้องมีคนโชคดีล่ะ
ใช่ใช่พี่
ถ้าสั่นก็ให้เพิ่นโทรหาเองเด้อพี่น้องเด้อนะคะ
ใช่ให้คนโทรมาหา
เห็น เอฟ ซี ทักทายมาอยู่นะเซียนใหม่
มีคนโทรมาหรือเปล่าเนาะ
วันนี้สามก็เจ็ดเราต้องมาอยู่แล้วล่ะ
ครับ
ต้องถามพ่อนะ อันนี้เจ๊ตังก็ไม่รู้นะ เป็นเบอร์พ่อ
ใช่เพราะเราห้องเราก็ไม่มี
ค่ะ อ่ะสำหรับ
อันนี้เป็นแนวทางวันที่หนึ่งนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
หนึ่งกรกฎาคม
กอไก่โคก
ใช่ครับกอไก่คอควาย
มันเลขวิ่งเขียนพี่เขียนไว้อยู่ไม่ใช่แน่
หกห้านะครับ
ไม่ใช่เล่มนี้อยู่ในรถ
นะ
หาอยู่มันอยู่ในรถพี่ต้อย
เนี่ยว่าสมชายบอกว่าอันได้
ฮะได้อะไร
ได้อะไรที่พี่ว่าบอกอัน
อะไรอ่ะ
นี่ก็ไม่ได้เอามาให้พี่ดูเพราะว่ามันเข้าทั้งบนทั้งล่างเลขวิ่งของเราเนาะพี่ไม่ได้เอามานี่ก็ไม่
ครับ ครับ
ก็น่าจะอันนี้แหละล่าสุดของเขาน่ะ
ได้เอามา
เนี่ย
เพราะได้สูตรใหม่
นี่แหละ
สูตรของเราเข้าทั้งปีทั้งชาตินั่นน่ะ
นี่แหละ
ครับ
เนาะป้าดเขาทั้งปีทั้งชาติคือแน่นอนแต่พี่น้อง จังสี่แม่คนจังอยากตาม พี่ต่อยว่าเบาแล้วพันหัว
เลขวิ่ง เลขวิ่งส่วนมากจะแม่นอยู่นะเซียน
อะ
จ้า
ใหม่เนาะ
สูตรคนอารมณ์ดีเขาทั้งปีทั้งชาติ
แต่เน้นๆงวดนี้เน้นให้ตัวไหนสามกับเจ็ด
สามกับเจ็ด
สามกับเจ็ด
ก็ว่าต้องเป็นสามเลขเจ็ดต้องมันต้องมีติดอยู่แล้วพี่ว่า
ว่า
มัน
เหรอ
นี่เหรอคะพี่ต้อย
แต่เน้นที่สุดตัวไหนครับ
เลขสาม
เลขสาม อย่าลืมเด้อครับเด้อผู้ใดมีตัวเด็ดตัวดีนะครับจับใส่ได้เด้อครับเด็กสามนะครับ
<laughs> สาม
เด็กเซียนใหม่นะครับเด็กวิ่งเพิ่นจะแม่นแม่นหรอกครับ
เลขวิ่งตัวไหนเน้นๆนี่
วิ่งสามกับเจ็ด
วิ่งสามกับเจ็ด
เราต้องสามเพราะว่า
เด่นสามรองเจ็ดแล้วพี่ต้อย
จะ อ่ะ
สามมีสองตัวอย่างกันนะ
เจ็ดจะต้องติดอยู่หรอกงวด
เหมือนกับสองงวดที่แล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
สองมีสองตัว
สองกับเจ็ดบอกพี่ว่าต้องเลขเจ็ดต้องมาต้องเลขสองต้องมีมันต้องขึ้นตัวหนึ่งลงล่างตัวหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
สาวเราไม่ค่อยชอบมัน
ไปแล้วบอกแล้วไปแล้วบอกพี่ต้อย ไปข้าง
กลับบ้าน
ไม่กี่วัน
ไปบ้าน
ไปบ้าน
เข้าไปในบ้าน เดี๋ยวเขาจะไปหรอกเดี๋ยวเขาจะให้สามีเขาส่ง ตังมาก่อนเขาจะไปอยู่
จะไปไหนอะ
ไปใต้ไปหาลูกสาว
อ๋อ
ลูกสาวเขาอยู่ใต้
แฟนเขาก็อยู่ใต้บอก
แฟนเขาอยู่มาเลค่ะ
เอามาดูตัวเลขกันเนาะ มาดูตัวเลขกันต่อนะครับ
อ๋อ ค่ะ
สำหรับแนวทางสองตัวเซียนใหม่ให้สี่ชุด ไม่ต้องกลับ ไม่ต้องกลับเลยนั่นน่ะเจ็ดเก้าเจ็ดห้าสามแปดและสามห้าแนวทางสองตัวนะครับ
ไม่ต้องกลับเลย
เป็นชุดรวมเด้อครับเด้อบนล่างนะครับ ชุดรวมบนล่างนะครับ เจ็ดเก้าเจ็ดห้าสามแปดและสามห้านะครับ ให้กลับไปเด้อครับเด้อ แล้วเส้นใหม่บ่ให้กลับ
กลับไหมพี่ต้อยให้กลับไหม
ใคร ให้กลับอยู่ถ้าคนมีทุนหลายอ่ะ
คนมีทุนเยอะก็ต้องกลับไว้เนาะพี่
ครับ
ค่ะ
เนาะ ถ้าใครแบบทุนน้อยๆเราก็จกเอาเนาะ
ค่ะ
พี่น้องฮู้จักสิว่าจะตังเว้าจกไทยปนเล่า
เออจะไม่เป็นไรหรอกค่ะพูด
เนาะ
ครับ
ไปเถอะ
พี่ต้อยเนาะ
สำหรับ
ให้
ใช่ค่ะ
แนวทางสามตัวเซียนใหม่ให้สี่ชุดเหมือนเดิม
เข้าใจเนาะ
ค่ะ
ไม่เปลี่ยนแปลง
ใช่ค่ะ
เจ็ดห้าหก เจ็ดสามห้า เจ็ดเก้าห้าและเจ็ดเก้าสาม
ที่ใดค่ะ
นี่เป็นแนวทางสามตัวเนาะ
เลขสามตัวเราเขียนไว้
งวดนี้จะได้ซื้อปลาทูให้โนเกียอยู่บ่พี่น้องผู้ใดเอ่ออยากเอ่อ <laughs> สนับสนุน
<laughs> เอาอีก
ซื้อปลาทูให้โนเกียเด้อพี่น้อง ช่วยสนับสนุนนะคะ ช่วยสนับสนุนโนเกียว่าซั่นนะคะพี่ต่อยเพิ่นแพงโนเกียว่าจะต่างกันเลยเว้าหยอกเพิ่นนะคะ
หัวละ
เลี้ยงเหมือนลูกเลยเนาะ
แต่ว่ากะ
เขาติดหนูก็ตั้งแต่
เออ
ยังไม่ลืมตาพี่
เพิ่นแพงโนเกียเพิ่นว่าถ้าผู้ใดโชคดีก็
<laughs>
เออทักทายมาเด้อนะคะ
ทักทายมาได้ค่ะ
พี่น้องค่ะแอดมินก็มีหน้าที่ทายพี่น้องซื้อหลายคือกัน
เบอร์โทรศัพท์ก็มีอยู่โทรมาหาพ่อก็ได้
ซื้อหลายคือกันแต่แอดก็บ่ถือพี่น้องผู้ใดถือ <laughs> นะคะ
โอ้พี่
โชคดีก็ดีใจนำเนาะพี่ต้อยเนาะนะคะ
จ้า
แต่ว่าเฮากัดทำว่าเฮ็ดแนวทางตัวเลขนี่คือเฮ็ดอีหลีเด้พี่น้องบ่ได้เว้าเล่นได้เฮ็ดอีหลีแล้วพี่ต้อยเพิ่นก็ มีความจริงใจที่สิอยากให้แนวทางเนาะค่ะพี่ต้อยเนาะ
ค่ะ
นะคะ
สูตรนี้คิดนานไหมสูตรนี้ หรือว่าปกติ
เรื่องปกติ
เหรอนึกว่าไปตากฝนค่อยคิดได้
เราก็คิดตาม <laughs> อันนั้นมันเจ้าก็ด่าตอนนั้นอย่างนั้นมันคิดไม่ได้แล้วก็เลยไปวิ่งตากฝนเลย
ครับ
<laughs> ดูซะ
งวดงวดที่ผ่านมาตัวเจาะไม่เข้านะคะท่านผู้ชม
อืม
พี่ต่อยให้ เอาไปสองสองแปด
ไม่ใช่
ไก่เคียงโอ้โบแมนสมชายตัวนี้
สองเจ็ดเจ็ดสองมันออกเจ็ดสอง
สองเจ็ดแมน
แล้วก็
ใช่ใช่ให้สองเจ็ดเนาะ
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าเนาะพี่ต่อยเนาะ
ของ อันนี้เจ็ดเก้า
ไม่เข้านะแต่วิ่งวิ่งสองใช่ไหมงวดที่ผ่านมาเนี่ย
ใช่เจ็ดเจ็ดหก จ้าสองกับเจ็ด
วิ่งสองกับเจ็ดงวดนี้ให้ไหนไม่วงกลมเลยเลขวิ่งอ๋อสามกับเจ็ดมองบ่เห็น
<laughs> ยังไม่วง สามกับเจ็ดค่ะอย่าเพิ่งค่ะ
เอาเมจิกแดงมาวง
ใจเย็นๆค่ะใจเย็
อ๋อยังไม่วงคู่ใช่ไหม
นๆอยากได้ของดีใจเย็น
อ๋อ ต้องรอความฝันมาประกอบใช่ไหม
ๆอืม ไม่ฝันหรอกพี่
เดี๋ยวเอาสูตรดีกว่าเหรอ
ไม่ได้ฝัน ตอนกลางคืนเราก็ต้องคิดต้องคิดนี่หลาย
ครับ
กว่าจะได้นอนก็สามชั่วโมง
เอาเป็นแนวทางไว้ก่อนเนาะ
ค่ะค่ะ
พี่น้องถูก
ใครชื่นชอบนะครับ ตัวเลขของเซียนใหม่ก็เอาไปเป็นแนวทางเด้อครับเด้อ เซียนใหม่เพิ่นก็ให้บ่หลายชุดหรอกครับ มีเจ็ดเก้าเจ็ดห้าสามแปดและสามห้านะครับ เป็นชุดร่วมเด้อครับเด้อ บนล่างนะครับ แนวทางสี่ตัวก็มีสี่ชุดนะครับ เจ็ดห้าหก เจ็ดสามห้า เจ็ดเก้าห้า และเจ็ดเก้าสามนะครับ
งวดที่แล้ว
ครับ
เขียนไว้ศูนย์เจ็ดสองแล้วก็ศูนย์เจ็ดเก้ามันผิดไปแต้มหนึ่งนะ
ครับ
มันต้องลงเป็นเลขแปดนั้นเป็นเลขเก้าพี่อันนี้
เสียดาย
อ๋อ
เห็นป่ะ
นะครับผิดแต้ม
ศูนย์เจ็ดสอง
พี่เห็นป่ะ
เดียว
มันผิดแต้มหนึ่ง
ไม่เลขเก้าไงที่เราเขียนไว้สองชุดสามชุดสี่ชุดอ่ะ
แมน
ศูนย์เจ็ดสองกับศูนย์เจ็ดเก้าน่ะเห็นป่ะ
เกือบแตกสามตัวเนาะพี่ต้อยเนาะ
เลขเจ็ดเก้า ใช่
โอ้พี่น้องค่ะ
มันก็ต้องลงมาอีกตัวหนึ่ง
ครับ
ขึ้นแต้มลงแต้มแล้วพี่น้องเอ้ย
เอาตรงๆเลยนะงวดนี้
<laughs> ตรงตรง
<laughs>
เดี๋ยวจะต่างอ่านให้พี่น้อง
พ่อเราบอกว่างวดนี้มันจะมีศูนย์นะ
ฮะ อะไรนะพี่ต้อย
ศูนย์พ่อแล้วว่า
อ๋อพ่อน้อมเหรอครับ
เพราะว่า พ่อหนอมเหรอ
ใช่
พ่อหนอมยังไม่รู้เลยว่าได้
แต่ของเซียนใหม่ไม่มีศูนย์
เราก็มาคุยกันอยู่นี่แหละเราก็นั่งคุยกันอยู่นี่
ตัวไหน แต่ว่างวดที่แล้วพ่อหนอมฟันธงศูนย์นะ
ก็ศูนย์เราก็ได้ศูนย์บน
เนาะ
ใช่
เดี๋ยวนะขอถ่ายก่อนแป๊บนึง
แต่ของเซียนใหม่ไม่มีศูนย์ของพ่อน้อมมีศูนย์
ค่ะท่านผู้ชมนะคะสำหรับตัวเลขนะคะ สำหรับตัวเลขของพี่ต้อยนะคะแอดจะอ่านตัวเลขทวนตัวเลขให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับตัวเลขนะคะ เลขหลักของพี่ต้อยก็จะมีสามห้าเจ็ดนะคะแปดสามหกนะคะส่วนเลขวิ่งนะคะเด่นสามรองเจ็ดนะคะท่านผู้ชม เด่นสามรองเจ็ดนะคะ สามตัวนะคะมีเจ็ดห้าหกเจ็ดสามห้าเจ็ดเก้าห้าเจ็ดเก้าสามนะคะท่านผู้ชม ส่วนจับคู่นะคะสองโตนะคะสองโตนะคะ
แม่งมันนะ
คือบนล่างเนาะพี่ต้อยเนาะ
จ้ะ
เจ็ดเก้าเจ็ดห้าสามแปดและสามห้านะคะ พี่ต้อยยังพอท่านได้เน้นให้พี่น้องเพิ่นว่ามารอบหน้าสักวันจักสิเน้นให้นะคะ ตัวเลขมีสิทธิ์เขามีสิทธิ์หลุดนะคะตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะขอให้ท่านผู้ชมใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ งวดที่ผ่านมาเกือบแตกสามตัวซะเนาะพี่ต้อย งวดนี้เอาเอาให้มันแตกเนาะพี่เนาะ
แต่
วันนี้สงสัยจะได้แตก
<laughs> มีสิทธิ์
มีเฮแน่
มี
มีสิทธิ์บ้างวะนี่
มีสิทธิ์
มีสิทธิ์
อาจจะเลขวิ่ง
อ๋อ
ถ้าไม่เข้าคู่อาจจะเป็นเลขวิ่ง
ถ้าไม่เข้าคู่อาจจะเป็นเลขวิ่ง
ถ้าไม่เข้าตัวเจาะนะ
ค่ะ
แต่มั่นใจเลขวิ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เลขวิ่งไม่พลาดเนาะส่วนมากเนาะ
เอาเลย <laughs> พี่เลขวิ่งไงดีที่สุด
ครับ ครับ
ชอบเลขวิ่ง
อีหยังก็สูตรนี่เขาเอิ้นว่าจะได้ก่อ ถูกทั้งปีทั้งชาติพี่ต่อยมา
เอาพี่ <laughs> ยังจะจำได้
เอากันว่าพี่ต่อยว่าตามพี่ต่อยเนาะก็ดีตัวเนาะอารมณ์ดีเนาะอันคนอารมณ์ดีก็เลยถูกทั้งปีทั้งชาติไอ้คำว่าถูกทั้งปีนี่คือเลขวิ่งใช่ไหมพี่
ใช่เลขวิ่งแล้ว
ไม่ได้หมายความว่าเลขจับคู่นะคะท่านผู้ชมใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ ใช่
โอ้ยคนเฮ็ดเลขก็อารมณ์ดีเลขที่ว่าเขามันเป็นไปบ่ได้บ่เขางวดนี้ก็ต้องเขางวดหน้าแล้ววะ เนาะพี่เนาะ
เอาแท้
<laughs> เอาแท้แท้เอาแท้
ๆแท้
เอาแท้ๆค่ะท่านผู้ชมค่ะ
แท้ เอาตรงๆเนี่ยเด้อเซียนเด้อ
เอาฝากบอกแฟนคลับนะคะพี่ต้อยค่ะ
แอดจะบอกยังไงคะ
ทักทายแฟนคลับสักหนึ่งนาทีหน่อย จะว่ายังไงดี
อวยพรให้แฟนคลับหน่อย
อวยพรให้พี่ต้อยเพิ่นก็ตั้งใจเฮ็ดนะคะแอดก็ตั้งใจมา มาเจอกันพ้อกันโซกันเรื่องเลขสำหรับคนมักเลขเนาะพี่ต้อยเนาะ
ใช่เลยค่ะ
นะคะแต่พี่ต้อยไม่เคยซื้อนะใช่ไหม
เพราะว่าไม่มีตังค์ <laughs> อย่าสาวอย่าสาวเรื่องนี้
พี่พี่ต้อยแกไม่ได้ซื้อนะคะท่านผู้ชมเพิ่นเฮ็ดแนวทางให้ซื้อๆนะคะ กะสำหรับท่านใดที่เขามาติดตามรับชมนะคะกะขอกำลังแรงใจเนาะพี่น้องเนาะ
ใช่ค่ะ
ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะใครที่เอาตัวเลขไปเสี่ยงโชคลาภก็ขอให้โชคดีนะคะกะสาธุสาธุให้เลขเขาคือพี่ต้อยว่าหั่นล่ะ
โชคโชคโชค
ถ้าแม่นเลขเขาก็จะได้เอ่อผู้ใดมีน้ำใจก็จะได้ซื้อประตูมาให้โนเกียนะคะท่านผู้ชมว่าซ่านนะคะ
เอาแต่เบอร์โทรก็ได้ถ้ามันไม่เอาก็
ค่ะ
โทรมาหา
ครับ
พ่อก็ได้
เออมีคนได้เลขวิ่งนะคะขอเบอร์โทรเดี๋ยวทายเบอร์โทรให้เพิ่นเบิ่งก็เด้อพี่น้องเด้อนะคะ
ก็ถามเอาเบอร์โทรค่ะเบอร์โทร
เอาเบอร์โทรเน้นที่เบอร์โทรนะคะเลขที่บัญชีไม่ถูกไม่เป็นไรขอให้เบอร์โทรถูกก็โอเคแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะ อ่ะใครเข้ามานะคะเบอร์โทรนะคะศูนย์เก้าห้าห้าหกห้าหกห้าเจ็ดศูนย์ป้าดเลขออกเจ็ดศูนย์ตัวนี้
ทักทายเขา
ศูนย์เจ็ดตัวนี้พี่ต้อย ป้าดพอถนอมถึงเลขบนน้อบาทนี่
เราไม่ได้ซื้อเราไม่มีตังค์ <laughs> อย่าพูดถึงอย่าพูดถึง
ไม่เป็นไรนะคะเพื่อนก็จะไขจะได้แนวทางมาพี่น้องอยากให้เลขเขานะคะ อ่ะขอบคุณพี่ต้อยหลายๆค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะ
โชคดีค่ะโชคดีค่ะ
แอดกะหวัง
ครับครับ
โชคดีค่ะ
ขอให้เข้าเด้อเลขวิ่ง
แอดกะหวังว่าตัวเลขที่เอ่อเฮานำเสนอมื้อนี้นะคะที่เป็นตัวเลขโชคลาภนะคะ
ครับ ครับ
มาฝากพี่ฝากน้องเนาะถึงพิษจังไดอย่าว่ากันเนาะพี่ต้อยเนาะ
จ้ามันมีติดหลุดมั่งอะพี่
พี่ต้อยค่ะ มีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
เป็นเลขสูตรมาคำนวณเนาะครับเนาะ
ค่ะพี่ต้อยขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสวัสดี
ครับครับ
สวัสดีค่
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ะ
ขอให้โชคดี
โชคโชคดีค่ะโชคดี
โชคดีพี่น้องนะคะ
ครับขอให้โชคดีกันทุกคนเด้อครับเด้อ